อยู่ บ่หล่อเด้อแต่หมานว่าซั่น บ่หล่อแต่หมานว่าซั่น เห็ดปวก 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 เห็ดตาปวก เห็ดปวกตาก หลายแท้ หลายแท้ ขี้หลายแท้ เอ้ย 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 ใส่กับแกงหน่อ นี่เลยวะ หอยอันนั้นน่ะ หอยขี้กระต่าย หอยโป๊ะ หอยขี้กระ คักเลย มีแต่หอยโป๊ะเนาะ แซ่บเลยหอยนี่
มันก็สิมีหอยแดง
เอาหอยอันนี้กินได้ปะ
ได้เลย
หอยมีหยังอันนี้ บ่หอยกินขี้วะ
บ่ หอยนะ หอยทะ เอิ้นหอยว่าหอยเดื่อ หอยเดื่อ
หอยเดื่อ
ขมหัวนะ ขม
โอ้ แซ่บ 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 คันหอยนี่ก็เป็นตาไปอยู่ คันแม่นหอยกินข้าวกินหยัง โอ้ บ่อยาก บ่แซ่บ
หอยแดง
อยาก อยาก จักก่อนเลย